วันนี้มาแกงเห็ดรวมนะจ๊ะ มีเห็ดออรินจิ ก็หั่นละ แล้วก็ เห็ดหอม เห็ดเผาะอันนี้เราแช่ตู้ไว้นะลวก ไว้กินได้เป็นปี แล้วก็ อันนี้เห็ด ฟาง ก็มีใบ แมงลักใบชะอม ผักก็จะมีฟักทอง บวบ ก็หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ พอน้ำเดือดเราตำพริกแกงเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูพริกแกงของเรา ก็ใส่พริกแกงมาแล้วเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว พริกแกงก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นหอม พริกหอมกระเทียมตะไคร้ เดี๋ยวเรามาใส่เห็ดกันน้ำเดือดเราจะใส่เห็ดก่อนนะ ใส่ขนมไปก้อนหนึ่งนี่เห็ด รวมของเราใส่ไปก่อนเลย ไปหมดพร้อมกันเลย แกงเห็ดบ้านๆน่ากินมากค่ะ ใส่หมดเลย ถ้าเราให้ เห็ดเขาสุก แป๊บนึง เดี๋ยวรอเห็ดสุกเรามาดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเรา มาเปิดดูด้วยกันนะคะ เดือดแล้ว เดือดแล้วค่ะ ใส่ผักได้เลยปรุงรสของก็ได้ นี่นะคะ รสกับรสดีใส่ไปเลย เดือดแล้วเห็ดแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะไม่ต้องใส่นาน แล้วก็ลวกแล้ว แล้วก็ใส่ ปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุก ใส่เยอะใส่นิดเดียว ชิมก่อนนะคะ อร่อย ใส่ผักได้เลยจ้ะ ใส่พร้อมกันไปเลย คนแล้วก็ปิดฝาไว้ให้ผักสุกก่อนแล้วค่อยใส่ ใบ แมงลักกับ ใบชะอม น่ากินไหมคะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ ดูอีกทีนะ เรามาเปิดดูด้วยกันนะคะ เป็นยังไง เดือดแล้ว เดือดเดือดแล้ว ฟักทองก็สุกแล้วไม่ต้องเอาสุกมาก ถ้ามันสุกมากเอา เดี๋ยวมันจะร้อนมันจะสุกไปอีก บวบก็สุกแล้วจะสุกมากนี่ค่ะแล้วก็เทใบไม้ลงไปเลย น่ารักแบบ ชะอม ใส่เยอะเลยอร่อยชอบกินใบไม้ เต็มหม้อเลยค่ะ คนแป๊บนึงก็เอาขึ้นเลย แค่ผักสลัดสลัด หอม อยากให้เพื่อนๆมาอยู่ด้วยหอมมาก อร่อยด้วย ชิมแล้วเมื่อกี้ แค่นี้ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้ใส่ ตะไคร้มันหอมนะคะ ใบที่เราเอาต้นมันตำ ไม่ใส่ก็ได้แต่อยากใส่มันหอม หอมมาก เผาะก็มีนะคะเนี่ย เห็ดหอมเห็ดเผาะ ค่ะเดี๋ยวเราไปตักกินกัน ดูตอนกินนะคะ น่าทานไหมคะ แกงเห็ด ข้าว